การกระจายตัวที่ 3 นะคะ คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือว่า standard deviation นะคะ เราจะใช้ตัวย่อ 2 แบบนะคะ ก็คืออาจจะเขียนว่า S เฉยๆ หรือ บางที่ก็อาจจะเขียนว่า SD ก็ได้นะคะ แต่ว่าครูจะขอใช้ตัว S อย่างเดียวนะคะ ทีนี้มี 2 สูตรค่ะ แบ่งเป็นสูตรของประชากรกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะคะ ต่างกันนิดเดียวค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถ้าของประชากรนะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้ ตัวนี้คือตัวซิกมาเหมือนกันค่ะ นี่ก็ซิกมา นี่ก็ซิกมา มันเป็นตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้เอา xi ลบมิว ยังจำได้ไหมคะว่ามิวคืออะไร มิวก็คือค่าเฉลี่ยของประชากรใช่ไหม ถ้าของตัวอย่างเราจะใช้เป็น x bar สรุปมิวกับ x bar ก็คืออันเดียวกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็นของประชากร อ่ะ เราก็จะเอาข้อมูลแต่ละตัวค่ะ ไปลบกับ x bar ลบเสร็จแล้วเอามายกกำลังสอง จากนั้นก็เอาผลลัพธ์ที่ยกกำลังสองได้ทุกตัวเนี่ยมาบวกกัน จากนั้นก็หารด้วย n แล้วก็ใส่ square root นะคะ ต่อไปถ้าเป็นสูตรของ กลุ่มตัวอย่าง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างก็คือ s เหมือนกันเลย คิดเหมือนกันวิธีเดียวกัน ขั้นตอนก็คือเอา xi xi ในที่นี้ก็คือข้อมูลแต่ละตัวนะคะ ข้อมูลแต่ละตัว ส่วน x bar ก็คือค่าเฉลี่ยนะคะ ลบกันเสร็จก็ยกกำลังสอง เสร็จแล้วจับบวกกัน แต่ว่าจะต่างกันนิดนึงตรงที่ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ย จะหารด้วย n ลบ1 เพราะฉะนั้นต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะว่ามันเป็นประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวนี้อ่านว่าซิกมาเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าจงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของราคา ปิดหุ้นของบริษัทกครึ่งปีแรก โดยราคาปิดของวันสุดท้ายของเดือน 1 ถึงเดือน 6 เป็นดังนี้นะคะ อันนี้คือครึ่งปีแรก อันนี้ถ้า โจทย์ไม่ระบุชัดเจนต้องวิเคราะห์เองนะ อันนี้ราคาปิดแค่ เดือน 1 ถึงเดือน 6 เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลของตัวอย่างนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นประชากรเขาก็จะระบุมาเลยว่าเป็นประชากรนะคะ อ่ะ ลองมาดูก่อน อันดับแรกค่ะ เราต้องใช้ x bar ต้องใช้ค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาค่าเฉลี่ยก่อนเนาะ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n อ่ะ จับบวกกันค่ะ 6 ตัวนี้บวกกันนะคะ ได้ 213 หารด้วย 6 ได้ 35.5 ค่ะ ได้ละ x bar ขั้นต่อไปก็คือเอา xi ลบ x bar xi ก็คืออันนี้ค่ะ x 1 i ก็จะแทนค่าด้วยเลข 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าข้อมูลตัวที่ 1 นะคะ ข้อมูลตัวที่ 1 เราจะเรียกว่า x 1 ตัวที่ 2 เราก็เรียกว่า x 2 x 3 ไปเรื่อยๆ อันนี้มี 6 ตัว แล้วก็มีตั้งแต่ x 1 ถึง x 6 นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราจะต้องเอา xi ไปลบ x bar ค่ะ อ่ะ ลบกันเลย x bar คือ 35.5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้คือนี่ 35.5 เราก็ต้องเอา 15 ลบด้วย 35.5 ค่ะ อ่ะ ลบได้เท่าไหร่ใส่ผลลัพธ์เลย นี่ได้ติดลบ 20.5 ทุกตัวตรงนี้ค่ะ คือ xi เอาทุกตัวลบ 35.5 หมดเลย ครูขอเขียนแค่ 2 ตัวแรกนะคะ ที่เหลือครูใส่ผลลัพธ์เลยนะ ต่อมาก็ได้ลบ 3.5 0.5 14.5 แล้วก็ 16.5 ต่อไปตามสูตรนะคะ ตามสูตร เขียนก่อน s เท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน n ลบ1นี่เห็นไหม ลบกันเสร็จต้องเอาไปยกกำลังสองด้วย เพราะฉะนั้นช่องนี้เดี๋ยวเราจะเอาไอตัวที่เราลบเสร็จแล้วนะคะ มายกกำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวแรกก็คือให้เราเอาลบ 20.5 ไปยกกำลังสองนะคะ จำนวนติดลบถ้ายกกำลังสองจะได้บวกนะคะ ตรงนี้ก็กดเครื่องคิดเลขเอาเลย ครูขอใส่คำตอบให้เลยนะคะโอเค ลบกันเสร็จแล้ว ยกกำลังสองเสร็จแล้ว ต่อไปก็ทำอะไร นี่ดูไปทีละขั้น ลบกัน ยกกำลังสอง ต่อไปใส่ซิกมา ใส่ซิกมาแปลว่าผลบวกใช่ไหม ก็เอาไอ้ที่ยกกำลังสองเสร็จแล้วเนี่ยมาบวกกันให้หมดเลย เราก็จะได้ซิกมาของ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ 971.5 โอเค เรียบร้อย มาแทนค่าสูตรกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใส่สูตรก่อนเนาะ s เท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างต้อง n ลบ1นะคะ แทนค่าตัวเลขลงไป ตัวข้างบนนี้เราคิดไว้แล้วก็คืออันนี้นะคะ n ก็คือ 6 ใช่ไหม มีข้อมูล 6 ตัวตรงนี้ 6 ลบ 1 ก็จะเป็น 971.5 หารด้วย 5 หารกันออกมาก็ได้ square root 194.5 เราก็ค่อยไปกด square root อีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ อันนี้ไม่เป๊ะ ทศนิยมเยอะมาก เราใส่เป็นค่าประมาณเนาะ ได้ประมาณ 13.94 จบแล้ว อันนี้เรียกว่าเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ หน่วยของมันก็คือคำว่าหน่วยนะ ต่อไปค่ะ ความแปรปรวน ความแปรปรวนก็คือตัวสุดท้ายของหัวข้อแรกเนาะ ความแปรปรวนก็คือการเอาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอะมายกกำลังสอง เพราะฉะนั้นคือเดิมอะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันคือการใส่ square root ตัวนี้ใช่ไหมมันคือตัวเดียวกันเลยเห็นไหมคะ พอ square root ยกกำลังสอง square root ก็จะหายไป ฝั่งนี้ก็ยกกำลังสองแทนนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าตาความแปรปรวนสูตรเดียวกันเลย แค่ไม่ต้องใส่ square root โอเคไหม สัญลักษณ์ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นประชากรจะใช้ตัวซิกมากับตัวมิว แล้วก็ตอนหารเราหารแค่ n นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างเราจะใช้เป็น s ใช้เป็น x bar แล้วก็ข้างล่างนะคะ เราจะหารด้วย n ลบ1ก็จากตัวอย่างที่2นะคะ ในหน้าเมื่อกี้ หน้า 82 แก้นิดนึง หน้า 82 ค่ะ ความแปรปรวนเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้ เราได้ว่า s เนี่ย มันคือ square root ตัวนี้ใช่ไหม 194.5 square root 194.5 ความแปรปรวนก็คือเอา s ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็จับก้อนนี้ยกกำลังสอง ก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะว่า square root ยกกำลังสองเนี่ย มันก็แค่ตัด square root ทิ้งไป เพราะฉะนั้นความแปรปรวนมีค่าเท่ากับ 194.5 เลย แค่นี้เลยค่ะ หน่วยของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือหน่วยเหมือนข้อมูลเลยนะคะ ส่วนความแปรปรวนก็คือใช้หน่วยแล้วก็ยกกำลังสอง ลงไป อย่างเช่น อันนี้เป็นเซนติเมตร อันนี้ก็จะเป็นเซนติเมตรกำลังสองนะคะ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างที่ 4 จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้ โอเคค่ะ เรามีข้อมูล ดังนี้เนาะ xi อันดับแรกอย่าลืมนะ หาค่าเฉลี่ยไว้ก่อน อันนี้เป็นอายุขัยของสัตว์นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้สุ่มตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมา 10 ชนิด เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของกลุ่มตัวอย่าง แปลว่าตอนที่เราใช้ n น่ะ ส่วนต้องเป็น n ลบ1ใช่ไหม แล้วก็สัญลักษณ์ที่ใช้ต้องเป็นตัว s อ่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหา x bar ก่อนเลยนะคะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นักเรียนก็เอาข้อมูลทั้งหมดบวกกันเลย อันนี้บวกกันได้ 110 ค่ะ แล้วก็มีสัตว์ทั้งหมด 10 ตัว เพราะฉะนั้น x bar เท่ากับ 11 ต่อไป อ่ะ เราเขียนสูตรไว้ก่อนก็ได้ เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไร s เท่ากับ square root ใช่ไหม sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ลบ1นะคะ เห็นไหม เราต้องเอา xi ไปลบ x bar อ่ะ ก็ลบกัน x bar คือ 11 เพราะฉะนั้นเอาทุกตัวตรงนี้ลบด้วย 11 ค่ะ คิดในใจเลยเนาะ 12ลบ11 ได้ 1 15ลบ11 ได้ 4 12ลบ11 ได้ 1 12ลบ11 ได้ 1 8ลบ11 ได้ลบ3 4ลบ11 ได้ลบ7 20ลบ11ลบ9 10ลบ11 ได้ลบ1 5ลบ11 ได้ลบ6นี้ได้1อ่ะโอเค เสร็จแล้วก็ยกกำลังสอง x i ลบ x bar เอามายกกำลังสอง 1กำลังสองได้ 1 4 4 16 1 1 3 3 9 7 7 49 9 9 81 1 6 6 36 1คูณ1ได้ 1 นะคะ เสร็จแล้วก็หาซิกมาครูเขียนย่อๆว่าซิกมาเนาะซิกมามีค่าเท่ากับ เอาหมดนี้มาบวกกันได้ 196 นะคะ โอเค เสร็จแล้วมาหาค่า s กัน ก็จะได้ว่า s เท่ากับ square root เขียนสูตรก่อนนะ ซิกมา Xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ลบ1แทนค่าลงไปค่ะ ข้างบนเราคิดไว้แล้วนะคะ ตัวเนี้ยก็คืออันนี้เลย 196 n ของเราก็คือ 10 ลบ 1 เนอะได้ 9 ก็เป็น square root 196 ส่วน 9 ตรงนี้ก็หารกันค่ะ ตรงนี้เราแยกหา square root ได้นะ root 196 ได้ 14 root 9 ได้ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 14 ส่วน 3 จับมันหารกันได้ 4.67 ค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะหา อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ ไอตัวนี้ ถ้าจะหาความแปรปรวนก็เอา s ยกกำลังสองใช่ไหมคะ อันนี้เราคิดไว้แล้ว มันก็คือเอา square root 196 ส่วน 9 อะ เอาไอตัวเนี้ยมายกกำลังสอง เพราะฉะนั้น square root จะหายไป ก็เหลือแค่ 196 ส่วน 9 เลย ก็กดเครื่องคิดเลข 196 หาร 9 ตัวนี้จะได้เป็น 21.78 ค่ะ เรียบร้อยได้คำตอบแล้ว 2 ตัว